เมื่อช่วงเย็นเมื่อวานนี้นะคะเกิดฝนตกหนักลมพัดแรงและในพื้นที่ก็มีลูกเห็บตกด้วยหลายอำเภอของเชียงรายเลยค่ะมีทั้งที่อำเภอแม่สายแม่ฟ้าหลวงแม่จันเชียงแสนแล้วก็เชียงของบ้านเรือนพี่น้องประชาชนที่บ้านสันทรายปู่ยี่ตำบลโป่งผาอำเภอแม่สายได้รับความเสียหายซึ่งตรงนี้เนี่ยเป็นร้านอาหารด้วยนะคะสร้างด้วยไม้ชั้นเดียวแรงลมพัดถล่มพังยุบทั้งหลังเลยค่ะโชคดีที่ตอนที่เกิดเหตุลูกค้าที่นั่งรับประทานอาหารในร้านเนี่ยหลบออกจากตัวอาคารทันพอดีก็เลยไม่มีใครได้รับบาดเจ็บ
โอ้โฮ
มันพัดไปทั้งหลังจริงๆอ่ะหายไปเลยส่วนที่บริเวณตลาดห้วยไคร้ติดกับถนนผลโยธินบ้านห้วยไคร้ใหม่อำเภอแม่สายอาคารร้านค้าที่อยู่ริมถนนนะคะถูกแรงลมพัดปลิวแบบไปตกอีกฝั่งหนึ่งของถนนเลยอันนี้ก็เสียหายทั้งหลังเช่นกันส่วนที่อำเภอแม่จันแรงลมพัดกระโชกแรงหลังคาสะพานลอยมันปลิวตกลงมาเลยค่ะบริเวณถนนสายเชียงแสนเชียงรายก็ทำให้หลังคาสะพานลอยนั้นกีดขวางทางจราจรบริเวณหน้าโรงเรียนบ้านทรายทั้งขาขึ้นและขาล่องส่วนหลังคาสะพานลอยหน้าโรงเรียนบ้านบ่อก้างอันนี้ถูกพัดลงมาตกทับใส่รถตู้ค่ะแล้วก็รถจักรยานยนต์ได้รับความเสียหายไป2คันองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นพร้อมกับเจ้าหน้าที่กู้ภัยก็เร่งให้ความช่วยเหลือฟื้นฟูความเสียหายนะคะตอนนี้สามารถเปิดการจราจรได้ตามปกติแล้วพร้อมกับจะทำความสำรวจความเสียหายทั้งหมดเพื่อที่จะให้การช่วยเหลือต่อไปอีกหนึ่งพื้นที่ค่ะเกิดขึ้นเมื่อช่วงค่ำเมื่อวานนี้ในพื้นที่ของตำบลป่าสักและตำบลภูซางอำเภอภูซางจังหวัดพะเยาพายุฤดูร้อนเล่นงานเช่นกันอาคารบ้านเรือนได้รับความเสียหายกว่า100หลังหลังคาสถานที่ราชการสิ่งสาธารณูปโภคเสาไฟฟ้าต้นไม้ล้มทับบ้านล้มทับรถได้รับความเสียหายเป็นบริเวณกว้างและในช่วงเช้าของวันนี้เจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองร่วมกับองค์การบริหารส่วนตำบลทั้ง2แห่งลงพื้นที่ไปสำรวจความเสียหายและเตรียมให้การช่วยเหลือฟื้นฟูต่อไปค่ะ
ครับ ครับ